สุริยาเลยแสงพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมฟ้าอำไพ สายัณลับแล้วจักได้ขานไขเจิญศรัทธาไทยสิบสาวเจ้าบ้าน ฟังสารธรรมน้อมนำกล่าวอ้างตามแนวทางพระพุทธ สัปปะกำสอนเจ้ามวลมนุษย์ขอเจิญต้านได้มาฟัง มูลคลื่นมาแล้วบ่มีตุกขังขอได้เปิดฟังสุขใจทั่วหน้า ฮือเป็นอาภรณ์วัฏฐาแผ่นผ้าประดับปัญญาอ่านคิด ด้วยเมตตาธรรมกัลยาณมิตรได้เผยแผ่กว้างยาวไป รายการมาแล้วจักได้ขานไข เจิญศรัทธาไทยฟังกันเน้อเจ้า ฟังกันเน้อเจ้า ขอเจริญปอนคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทตั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระครูสังฆภารวิมล หรือพระอธิการรัตติพงศ์ สำนักวัดบ้านมอญเมืองสันกำแพงพระนครเชียงใหม่ เบอร์โทรศัพท์ 088-956-9266 088-956-9266 ได้นำเอารายการสารธรรมคำสอน มาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อที่จะได้น้อมนำเอาเนื้อหาสารธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้กับบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังได้สดับตรับฟัง เพื่อนำเอาไปเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ และประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามคันลองคลองธรรม เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญชวนมวลศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ถ่อมท่าดาฟัง ดุจจะดังภาชนะทองคำรองรับเอาพระสัทธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวรบรมพุทธาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ณโอกาสบัดนี้ ท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ พระครูสังฆภรวิมล ได้นำเอารายการสารธรรมคำสอน มาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังติดตามรับฟังผ่านทาง YouTube Channel ช่อง Konmuangaanthum Official และพี่น้องศรัทธาญาติโยมติดตามรับฟังผ่านทางสถานีวิทยุ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ และ ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ติดตามรับฟังผ่านทาง คลื่นรายการต่างๆ ซึ่งรายการนี้ควบคุมรายการโดยศูนย์เผยแผ่ธรรมสถานีวิทยุ คลื่น FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ อาคารสุเทพสุพรหมครุประชา ข้างหอคำพระยามังราย สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ราชวรวิหาร ญาติโยมสามารถติดตามรับฟังรายการได้เป็นประจำ ทุกๆวันจันทร์อังคารพุธ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที เวลาดี 5 โมงแลงปากันมาฟังตุ้เจ้าวัดบ้านมอญสันกำแพงเชียงใหม่ และศรัทธาญาติโยมสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังผ่านทาง YouTube Channel ช่อง Konmuangaanthum Official ได้ วันนี้อาตมาภาพจะได้นำเอาเนื้อหาสารธรรม มาฝากให้ญาติโยมสาธุชน ตั้งหลายได้สดับตรับฟัง ปอนำเอาไปเป็นแนวคิด นำไปพินิจพิจารณาประกอบกับการดำเนินชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่าน หัวข้อธรรมที่จะได้นำมากล่าวให้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ คือเรื่องของความโลภ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ความโลภนั้นเป็นกิเลสตัณหาตัวหนึ่ง ที่ทำให้เฮา มีแล้วบ่ฮู้จักปอ สิ่งที่จะแก้ปัญหาจากความโลภได้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็คือการ ยับยั้งชั่งใจในจิตใจของเฮาในเบื้องต้นก่อน ถ้าหากว่าโลภไปตึงหมดตึงเสี้ยงแล้ว มันก็บ่สามารถที่จะบรรเทาว่าอย่างได้ มีแต่นักไปนักไป จนจะฮู้ได้ก็ต่อเมื่อใกล้จะตาย ความโลภอันนั้นมันก็จะมาชักนำจิตใจให้เฮาไปสู่ในทางที่บ่ดี วันนี้จึงจะมี ต้นเหตุ แล้วก็เรื่องราวแห่งความโลภมาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ดังนั้นแล้วณโอกาสต่อจากนี้ไปก็ขอเชิญชวนมวลศรัทธาญาติโยม สาธุชนทุกท่าน ได้ ถ่อมท่าดาฟังในเนื้อหาสารธรรมที่อาตมาภาพจะได้นำมาก้อนไกบรรยายให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ฟังเป็นลำดับสืบไป ดำเนินความดังอาตมาภาพได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น ต๋ามหัวข้อธรรมวันนี้ตี้จะได้กล่าวก็คือเรื่องของความโลภ ความโลภนี่ศรัทธาญาติโยมต๋ามตี้เฮาได้ฮับฮู้กั๋นมา อันเป๋นกิเลสตัณหาตั๋วนึ่งตี้เผาผลาญเฮาหื้อบ่มีความสุข บางคนโลภอยากได้นั่นอยากได้นี่ จ๋นมีภาษิตกำเมืองว่า หันเปิ้นมีอย่าไปใคร่ได้ หันเปิ้นยากไร้อย่าไปดูแควน กำอันนี้ก็สามารถใจ๊ได้มาจ๋นเถิงปัจจุบันนี้ บางคนนั้นบ่มีเต้าเปิ้นก็อยากได้เหมือนเปิ้น ก็พยายามทำจ๋นเกินตั๋ว เปิ้นฮ้องว่าใจ๊ความโลภเนี่ยเป๋นปัญหาของชีวิตนะ เลยทำหื้อชีวิตนั้นอยู่บ่เป๋นสุข บ่เป๋นสุขอย่างใด หันเปิ้นมีอันนี้ราคาแปงๆ เฮานั้นมันบ่มีเงินเต้าเปิ้นไปซื้อของราคาแปงๆ เต้าเปิ้น ก็ไปเซาะกู้เงินมา ยืมเงินเปิ้นมา เอามาใจ๊จ่ายซื้อของราคาแปงๆ หื้อมันเหมือนเปิ้น แต่ผลสุดท้ายแล้ว ก๋านไปยืมไปหยิบเอาของเปิ้นมาเนี่ย ก็ทำหื้อตั๋วเก่านั้นเดือดร้อน บ่มีเงินไปใจ๊ไปคืนเปิ้น สุดท้ายแล้วก็ต้องจบชีวิตด้วยความโลภ ก็คือต้องเอาไปขายนั่นน่ะ สุดท้ายก็ต้องเอาขาย เอาเงินไปใจ๊หนี้เปิ้นอย่างเก่า มันบ่มีเนี่ย เปิ้นฮ้องว่ามันหันเปิ้นมีจะไปใค่ได้อย่างเปิ้นนะ ดังนั้นแล้วมีตั๋วอย่างหื้อญาติโยมสาธุชนตังหลายได้ฟังว่า คนเฮาถ้าหากว่ามีความโลภไป อยากได้หั้นอยากได้นี่จ๋นบ่มีความปอ สุดท้ายแล้วเฒ่าแก่ไปแล้วก็จ๋ำเป๋นต้องปลง แม้แต่พระพุทธองค์ของเฮาในพระชาตินึ่ง ได้เสวยจาติเป๋นพญาจักรพรรดิ ครองหมดเลย สืบเจื๊อพระราชวงศ์มาจากตระกูลตี้เป๋นพระเจ้าจักรพรรดิองค์แรกของโลกเลยก็ว่าได้ สืบเจ้นนั้นมาได้หลายชั่วอายุ จ๋นได้ทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล สุดท้ายปลงได้เพราะหยัง ปลงได้เพราะได้ตกสวรรค์ ญาติโยมสาธุชนตังหลาย นี่จึงเป๋นตั๋วอย่างหื้อเฮาตังหลายได้ฮู้ว่า ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย ถ้าหากว่าเกิดมาปุ๊บมีความโลภโมโทสันแล้ว มันก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง มีเรื่องราวปรากฏมาในสมัยนึ่งพระเจ้าอมรธาตราชนะ เป๋นลูกเป๋นหลานของต้นตระกูล ต้นกัปนี่เลยก็ว่าได้ มีเรื่องราวปรากฏว่าในต้นกัปนึ่งเนี่ย มีพระเจ้าสมมติราชพระองค์นึ่ง ได้เสวยราชสมบัติเป๋นปฐมกษัตริย์องค์แรกของโลกเลย พระองค์นั้นมีพระราชโอรสจื้อว่าพระเจ้าโรธราช พระเจ้าโรธราชนั้นก็มีพระโอรสพระองค์นึ่งนามว่าพระเจ้าวรโรธราช พระเจ้าวรโรธราชก็มีพระโอรสองค์นึ่งเหมือนกั๋น นามว่าพระเจ้ากัลยาณบดี พระเจ้ากัลยาณบดีนั้นก็มีพระราชโอรสองค์นึ่งนามว่าพระเจ้าอุโบสถราช พระเจ้าอุโบสถราชมีพระราชโอรสองค์นึ่ง จื้อว่าพระเจ้าวรอุโบสถราช พระเจ้าวรอุโบสถราชนั้นก็มีพระราชโอรสองค์เนี้ยตี้จะได้กล่าว ก็คือพระเจ้ามนธาตุราช พระเจ้ามนธาตุราชเนี่ยได้เป๋นพระเจ้าจักรพรรดิตี้มีความบริบูรณ์สมบูรณ์ไปด้วยแก้วเจ็ดประก๋าน มีอภินิหารไปทั่วทวีป แต่ถึงอย่างไรแล้วญาติโยมสาธุชนตังหลาย พระเจ้ามนธาตุราชเนี่ยก็บ่มีความปอพระราชประสงค์ แม้ว่ามีทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนอย่างต่างๆ นานามากมายสมบูรณ์เพียบพร้อมหมดละ แต่ก็บ่มีความเพียงพออกพอใจ๋สักอย่าง อีกทั้งยังมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ โอ้ เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าสืบมาตั้งแต่เจ้นสมัยเดิมมาละ วันนึ่งเนี่ยพระองค์จึงทรงตบพระหัตถ์ซ้ายและพระหัตถ์ขวา ก็คือตบมือตึงสองข้างเนี่ย เปื้อหื้อฝนห่าแก้วเจ็ดประก๋านตกลงมาทั่วทั้งพื้นปฐพี พอตบมือตึงสองข้างเรียบร้อยแล้ว ฝนห่าแก้วห่าคำตกลงมาแต๊ ญาติโยมตังหลาย ตกมาสูงประมาณหัวเข่าคนเนี่ย เป๋นเพชรนิลจินดา เป๋นแก้วแหวนเงินคำตกมาเต็มนี่หมด สูงเปียงหัวเข่า แต่พระเจ้ามนธาตุราชเนี่ยก็บ่ปอพระราชประสงค์ บ่ปออก บ่ปอใจ๋ จึงตรัสถามแก่หมู่อำมาตย์ว่า ตี้ใดเนี่ยจะมีความสำราญยิ่งกว่านี้แถม หมู่อำมาตย์ตังหลายก็กราบทูลพระเจ้ามนุธาตุราชนะว่า สวรรค์จั๊นจันทรุมะมหาราชพระพุทธเจ้า เป๋นสวรรค์จั๊นพิเศษนู่น สวรรค์จั๊นจันทรุมะมหาราชพระพุทธเจ้านี่นะ ตี้นั้นเมื่อพระเจ้ามนุธาตุราชเนี่ยได้ฟังแล้ว ก็กึ๊ดละ โอ้ อั้นจะเสด็จขึ้นไปตังบน ประกอบกับพระเจ้ามนธาตุราชเนี่ยมีจักรแก้ว ก็คือจักรวิเศษ ปาเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็เสด็จขึ้นทรงบนจักรแก้วพร้อมด้วยหมู่อำมาตย์ ขึ้นไปบนสวรรค์จั๊นรุมะมหาราชพระพุทธเจ้าเนี่ย ในตี้นั้นต๊าวมหาราชตังสี่ หรือว่าต๊าวตังสี่ ต๊าววิรุฬหะ ต๊าววิรูปักขะเนี่ย ต๊าวตังสี่ได้ทราบ ก็เลยปาหมู่เทพนิกรมาต้อนฮับ และก็ยกสมบัติหื้อครอบครองตลอดกาลนานตี้บนสวรรค์จั๊นเนี่ย เมื่อได้ฮับสมบัติบนสวรรค์จั๊นนี้แล้ว พระเจ้ามนทาตุราชก็บ่ปอใจ๋เมาะ <coughs> มาถามต๊าวตังสี่ว่าตี้ตี้มีความสำราญยิ่งกว่าสวรรค์จั๊นนี้มีก่อ ต๊าวมหาราชตังสี่ก็กราบทูลว่ายังมีอยู่แหมสวรรค์จั๊นนึ่ง จื้อว่าสวรรค์จั๊นดาวดึงส์ ตี้นั้นพระเจ้ามนทาตุราชก็พร้อมกับด้วยหมู่เสนาอำมาตย์ตังหลาย ก็เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์จั๊นดาวดึงส์ ตี้นั้นต๊าวมัคควานจื้อว่าพระอินทร์เนี่ย จึงปาหมู่เตวบุตรเตวดาตังหลายไปต้อนฮับ เมื่อต้อนฮับเรียบร้อยแล้วก็เจิญพระเจ้ามนทาตุราชเนี่ยไปแอ่ว ส่วนว่าขุนพลแก้วกาหมู่จักรแก้วก็ปากลับไปสู่โลกมนุษย์ดังเก่า หลังจากนั้นพระเจ้ามนทาตุราชก็อยู่บนสวรรค์จั๊นดาวดึงส์กับท้าวมัคควานหรือว่าพระอินทร์ ตี้นั้นต๊าวมัคควานองค์เนี่ยก็แบ่งราชสมบัติหื้อเกิ่งนึ่ง ปกครองตวยกั๋นบนสวรรค์จั๊นดาวดึงส์เนี่ยคนละเกิ่ง แต่จะขอทำความเข้าใจ๋หื้อญาติโยมตังหลายฟังว่า พระอินทร์นี่มีวันหมดวาระนะ เมื่อสิ้นบุญจากก๋านเป๋นพระอินทร์แล้ว ก็จะต้องจุติหรือว่าต้องต๋ายแล้วไปเกิดใหม่ ก็จะมีพระอินทร์องค์อื่นนะตี้ต่อคิวขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาปกครองแตน ญาติโยมสาธุชนตังหลาย นี่เป๋นตี้มาของพระอินทร์ ตั้งแต่จากนั้นมาเนี่ย พระราชาสององค์ก็คือพระเจ้ามโนธาตุราชกับพระอินทร์เนี่ย ได้เสวยราชสมบัติอยู่ในสวรรค์จั๊นดาวดึงส์ เมินเถิง 3 โกฏิ 6 ล้านปี๋ 3 โกฏิ 6 ล้านปี๋นี่เมินนักแกนะ คนเฮาอยู่ได้เถิง 100 ปี๋ อันนี้ 3 โกฏิอะ มันไปแหมเจ้นนึ่งอะ สามเจ้น แล้วก็แหม 6 ล้านปี๋ กึ๊ดเอาเต๊อะ ตี้นั้นต๊าวมัฆวาน หรือว่าพระอินทร์องค์เนี้ย หมดเวลาละ หมดวาระในก๋านครองสมบัติบนสวรรค์จั๊นดาวดึงส์ละ จะต้องไปเกิดใหม่ละ ตี้นั้นก็มีต๊าวมัฆวานองค์ใหม่ แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมอุบัติขึ้นมาแตนเนี่ย โดยบ่าเดี่ยวเนี้ย เป๋นพระอินทร์องค์ตี้ 36 ละ จื้อว่าต๊าวมัฆวานเตวราชเนี่ยเป๋นพระอินทร์องค์ใหม่ ก็ปกครองขึ้นมาแถม จ๋นเสี้ยงไปแถมเจ้นนึ่ง มาลำดับพระอินทร์องค์ตี้ 37 ญาติโยมสาธุชนตังหลาย พระเจ้ามโนธาตุราชเนี่ย ก็เลยกึ๊ดในใจ๋ ว่าบ่าเดี่ยวเนี้ยต้องก๋านอะหยังตี้เฮาจะเสวยทิพยสมบัติเพียงเกิ่งนึ่ง เยียะหยังเฮาจะเป๋นพระอินทร์แตนบ่ได้ เยียะหยังเฮาจะบ่ได้ราชสมบัติหื้อครบครองไปเต๋มเลย บ่เอาเกิ่งเดียวละ มีความโลภเนาะ เมื่อกึ๊ดอย่างอั้นแล้วก็จะลอบปลงพระชนม์ต๊าวมัฆวาน จะฆ่าพระอินทร์ลูก แล้วก็จะเสวยราชสมบัติอยู่บนสวรรค์จั๊นดาวดึงส์คนเดียวเนี่ย เมื่อกึ๊ดอย่างอั้นแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระเจ้ามโนธาตุราชเนี่ย ก็บ่สามารถตี้จะไปปลงพระชนม์พระอินทร์ได้ เกิดความตุ๊กข์มาในจิตในใจ๋ละ เมื่อเกิดความตุ๊กข์บ่ปอก็เกิดความเฒ่าชะแลแก่ชรา เพราะอยู่บนสวรรค์จั๊นดาวดึงส์มาเมินนักแก่ได้ 3 โกฏิกับแหม 6 ล้านปี๋ ต่อไปแถมเจ้นพระอินทร์ 36 เจ้นพระอินทร์ 37 เนี่ย โอ้ ก็เลยตกลงมาจากสวรรค์ ปิ๊กมาสู่พระราชอุทยานของตั๋วเก่า เมืองเดิมเนี่ย แล้วพระเจ้ามนธาตุราชเนี่ยก็กึ๊ดว่า โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ธรรมดาแล้ว เฮาเป๋นมนุษย์เนี่ยจะบ่แตกก๋ายทำลายขันธ์ในสวรรค์ แต่จะต้องปิ๊กมาต๋ายตี้โลกของเฮาอย่างเก่าเนี่ย เมื่อบ่าเดี่ยวเนี้ยได้มาเถิงตี้อุทยานแล้วก็บ่ต๋ายเตื้อ นายอุทยานมาหันเช่นนั้นแล้วก็ตกใจ๋นึกว่าเป๋นใผ เพราะว่าผ่านมาหลายล้านปี๋ละ ญาติโยมตังหลาย ตี้นั้นนายอุทยานก็นำความไปกราบทูลแก่ราชตระกูล หมู่ราชตระกูลก็ปากั๋นออกมาจัดตี้บรรทมถวายหื้อกับพระเจ้ามโนธาตุราชในอุทยาน อำมาตย์ตังหลายจึงกราบทูลว่า บัดนี้จะหื้อข้าพเจ้าเยียะอย่างใดต่อ พระเจ้ามโนธาตุราชจึงตรัสตอบว่า ต้านตังหลายจงไปประกาศหื้อมหาชนได้ทราบว่า เฮาเนี่ยได้เสวยสมบัติจักรพรรดิและทิพยสมบัติในสวรรค์ตลอดกาลนาน ก็บ่ฮู้จักความเพียงพอแก่ความปรารถนาในกามารมณ์ จึงพลัดตกจากสวรรค์ปิ๊กมาอยู่ในราชุทยานนี้ บัดนี้เฮาจะได้สวรรคตละเน่อ <laughs> ไปบอกอย่างเอี้ยเน่อ อันเนี้ยจึงเกิดเป๋นธรรมะขึ้นในใจ๋ของพระเจ้ามโนธาตุราช ปลงหมดกู้อย่าง เสร็จแล้วก็ได้จากไปต๋ามยถากรรม พระชนมายุของพระเจ้ามโนธาตุราชนี่ได้อสงไขยนึ่งนี่ นึ่งอสงไขยนี่ยาวนานนะ ญาติโยมสาธุชนตังหลาย มาจาติสุดท้ายแล้วพระเจ้ามโนธาตุราชก็เกิดมาเป๋นพระพุทธเจ้าเนี่ย แสดงหื้อหมู่คนตังหลาย พุทธบริษัทตังหลายได้ฟังว่า เนี่ยความอยากเป๋น ของคนตี้บ่ฮู้จักเปียงจักปอเนี่ย เมื่อบุคคลจะทำต๋ามความอยากแล้ว แม้ว่าจะอายุยืนนานสักเปียงใด ก็ย่อมบ่พอแก่ความอยากอันนี้ได้ จึงเป๋นตี้มาหื้อญาติโยมสาธุชนตังหลายได้ฮู้ว่าเนี่ย ความอยากของคนเฮา แม้ว่าเฒ่าแก่เต้าใด ก็ตึงบ่ฮู้จักปอ บางคนนี่ได้แล้วบ่ฮู้จักปอ บ่เต้าแต่จะว่า เรื่องราวของพระพุทธเจ้านะ หมู่เหล่าสรรพสัตว์ตังหลายก็ต๋าม คนก็ต๋าม มีความโลภเหมือนกั๋นหมด แถมจาตินึ่งพระพุทธเจ้าก็เกิดมาเป๋นป้อของนกแขกเต้า เตือนลูกตั๋วเก่าเหมือนกั๋นว่าจะไปมีความอยากนักเน่อ ถ้าอยากนักนี่จะทำหื้อตั๋วต๋าย มีในครั้งนึ่งนะ มีลูกนกแขกเต้าตั๋วนึ่ง ลูกนกตั๋วนี้จะถามว่าฮ้ายก่อ ก็ปอฮ้ายอยู่ มันบินไปกิ๋นมะม่วงสีทองรสชาติหวานดังน้ำผึ้งนะ ตี้เกาะก๋างทะเล พอกิ๋นอิ่มแล้วก็กาบเอามะม่วงสีทองรสหวานดังน้ำผึ้งเนี่ย เอามาหื้อป้อหื้อแม่ได้กิ๋น เมื่อป้อได้กิ๋นแล้วก็จ๋ำรสชาตินี้ได้ว่า ต้นมะม่วงนี่มันเป๋นต้นมะม่วงวิเศษ อยู่ตี้เกาะก๋างทะเลปู้นนะ มหาสมุทรปู้น จึงบอกหื้อลูกตั๋วเก่านะว่า โอ้ ลูกเหย จะไปกิ๋นเน่อ เพราะอะหยังเถิงบ่หื้อไปกิ๋น เพราะหนตางมันไก๋ พอได้ไปกิ๋นแล้ว มันจะยากยิ่งตี้จะมีชีวิตอยู่ได้เมิน เพราะกิ๋นมะม่วงเกินประมาณแล้วก็จะปากั๋นต๋ายเน่อ ตี้นี้ป้อนกแขกเต้าโพธิสัตว์เนี่ยได้กล่าวเช่นนี้แล้ว แต่ลูกนกแขกเต้าตั๋วเนี้ย ก็บ่ฮู้จักปอ บ่เจื้อฟังป้อตั๋วเก่า ก็ปากั๋นไปกิ๋นตี้เกาะนั้นอยู่เนืองๆ อยู่มาวันนึ่งแล้ว ลูกนกแขกเต้าตั๋วนั้นกิ๋นมะม่วงนักล้ำไปอย่างป้อมันว่าเนี่ย แล้วจากกาบมะม่วงปิ๊กมาก็ฮู้สึกอ่อนเพลีย จ๋นเลยไปตกลงไปต๋ายในมหาสมุทร ฝ่ายนกแขกเต้าผู้เป๋นป้อ มาหันลูกปิ๊กมาก็กึ๊ดว่า เออ ถ้าจะลงทะเลไปเรียบร้อยละ ต่อมานกแขกเต้าผู้เป๋นป้อเป๋นแม่ก็บ่ได้กิ๋นอาหาร เพราะมันบ่ไปตี้ไหน หื้อลูกเอามาเลี้ยงตึงวัน ตึงวัน ตึงวัน ก็ซูบผอมลงไปและก็ต๋ายไปในตี้สุด มาจาติสุดท้ายแล้วลูกนกแขกเต้าตั๋วนั้นก็ได้เกิดมาเป๋นพระภิกษุ ผู้บ่ฮู้จักประมาณองค์นึ่ง ส่วนว่านกแขกเต้าผู้เป๋นป้อนั้นก็ได้เกิดมาเป๋นพระพุทธเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องเหมือนกั๋น บ่ว่าจะเป๋นโลภในทรัพย์สินเงินทองก็ต๋าม โลภในอาหารก๋านกิ๋นเหมือนกับนกแขกเต้าตั๋วนี้ก็ต๋าม มันก็บ่ฮู้จักปอสักเตื้อเนี่ย มันก็จะต้องต๋ายไปในตี้สุด บ่เต้าแต่นั้นก็ยังมีแถมเรื่องราว ความโลภเนี่ยทำหื้อตั๋วต๋ายก็มี นึ่ง โลภแล้วปลงได้ สอง โลภแล้วเกินไปก็บ่มี สาม โลภแล้วทำหื้อตั๋วต๋าย ยังมีเรื่องราวของป้อก๊าเกวียนคนนึ่ง ตี้กรุงปาราณสี ปากั๋นไปก๊าขายเกวียน พอไปพบบ่อน้ำเก่าแห่งนึ่ง ก็ปากั๋นขุดบ่อน้ำนั้น พอขุดไปแล้วก็ไปปะเพชรนิลจินดาแก้วไพฑูรย์เป๋นจ๋ำนวนนัก แต่ก็ยังบ่ปอความประสงค์ ปากั๋นขุดลงไปแถม ป้อก๊าคนนึ่งนั้นก็เลยห้ามว่า โอ้ จะไปขุดอะ ปอเอาเต้าอี้ปอละ มันก็ฮู้จักปอเปียง แหมคนมันก็ขุดลงไปต่อ หมู่ตี้มันมีความโลภก็ปากั๋นขุดลงไป เตื๋อนแล้วนะ ป้อก๊าคนแรกตี้เป๋นป้อก๊าโพธิสัตว์เตื๋อนไว้ละ จะไปขุดนัก โลภนักจะต๋ายนะ บ่ดีนะ แต่บ่มีใผเจื้อป้อก๊าโพธิสัตว์คนนี้ ปากั๋นขุดลงไป จ๋นไปเถิงดินดานตังล่าง เป๋นตี้อยู่ของพญานาคต๋นนึ่ง เมื่อพญานาคต๋นนั้นได้หันแล้วก็พังดินตรงนั้นมันก็พังทลายลง เลยพ่นพิษใส่ถูกป้อก๊าตี้มีความโลภตังหลายต๋ายไปเสี้ยงหมด เหลือเพียงป้อก๊าตี้ห้ามไว้คนเดียว จื้อว่าเป๋นป้อก๊าโพธิสัตว์ แล้วพญานาคก็แป๋งเป๋นมานพขึ้นมาขนแก้วเจ็ดประก๋านบรรทุกเต๋มเล่มเกวียน ปากั๋นไปส่งเถิงบ้านเถิงเมือง ป้อก๊าโพธิสัตว์นั้นก็แจกจ่ายทรัพย์สินตี้ตนได้มาแก่จาวชมพูทวีปต๋ามสมควร ส่วนว่าตนนั้นก็ได้ฮักษาศีลกิ๋นตานตลอดชีวิต แล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์จั๊นฟ้า ดังนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย เรื่องนี้นั้นก็สอนหื้อเฮาตังหลายฮู้จักปอนะ ถ้าคนใดบ่ฮู้จักปอ โลภนัก มีเต้าใดก็ยังโลภเอาแถมติ๊กๆ เนี่ยมันก็บ่ได้ ดังนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลาย ก๋านตัดความโลภจากจิตจากใจ๋ อยู่ได้เพราะความพอเพียง ดังนั้นวันนี้จึงฝากหื้อเป๋นธรรมะกำสอนหื้อญาติโยมตังหลายได้สดับตรับฟัง ต้องขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนตี้ติดต๋ามรับฟังตั้งแต่ต้นรายการ เนื้อหาสารธรรมตี้นำมาฝากก็มีเพียงเต้านี้จะแลนา ญาติโยมสาธุชนตังหลาย ในช่วงท้ายรายก๋าน ญาติโยมป้อแม่ออกตังหลาย ฮับฟังจากตี้ไหนตังใด โทรศัพท์มาอู้มาจ๋ากั๋นได้เน่อ ตี้เบอร์โทรศัพท์ 088 956 088-956-9266 088-956-9266 ตุ้เจ้าวัดบ้านมอญสันกำแปง ก็ยังถ่อมท่าดาฟังรายการนี้ รอปี้น้องศรัทธาญาติโยมโทรมา เมื่อสัปดาห์ตี้ผ่านมานั้นเสียงจากวิทยุของเฮาดังไปไก๋ จ๋นเถิงปู๊นประตู๋ม้า จังหวัดลำปาง ตางไปแจ้ซ้อนแจ้ห่มปู๊นนะ เปิ้นก็โทรศัพท์มาว่าได้ยินชัดอยู่ ต้องขออนุโมทนา จากตี้ใก้ตี้ไก๋ปู๊น ตางบ้านแจ๋มละปูนก็ได้ยินชัด โทรศัพท์มาอู้มาจ๋า ต้องขออนุโมทนากั๋นตวยเน่อ สำหรับญาติโยมตี้ฮับฟังจากตี้ใก้ก็ดี ตี้ไก๋ก็ดี บางคนก็มีโอกาสโทรมา บางคนก็บ่มีโอกาสได้โทรมาก็บ่เป๋นหยัง ก็เป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ฟังกั๋นต่อไปเนี่ย จั๋นทร์อังคารพุธ ฟังตุ๊เจ้าวัดบ้านมอญสันกำแปง 5 โมงเถิง 5 โมงเกิ่งยามแลง ใผฟังแล้วมีโอกาสเจอ มีโอกาสได้โทรมาก็โทรมาได้ 088-956-9266 088-956-9266 ในช่วงท้ายรายการฝากประกาศประชาสัมพันธ์ ในก๋านเทลานวัดของวัดบ้านมอญ ซึ่งต๋อนนี้นั้นก็จะย่างกลายเข้าสู่ฤดูฝน น้ำมันหลาก ฝนมันตกแล้ว น้ำตางทางทิศเหนือของวัดนั้นปื๊นมันยังต่ำ ก็จะต้องเทหื้อมันสูงเปียงกับถนนตังนอกวัด เปื้อบ่หื้อน้ำกาขี้ดินกามันไหลเข้ามาตังในวัด ดังนั้นแล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์เจิญจวนญาติโยมป้อออกแม่ออกตังหลาย ได้ร่วมกั๋นเทลานวัดตารางวาละ 500 บาท จ้วยกั๋นเทหื้อมันเต๋ม หื้อมันสูงขึ้น เป๋นก๋านยกฐานะชีวิต ยกแผ่นดินหื้อมันสูงมาขึ้นมาแหมหน้อย ป้องกั๋นภัยพิบัติจากน้ำจากหนอง เปื้อหื้อวัดมีพื้นตี้ตี้มันดีมันงาม ศรัทธาญาติโยมก็เดินได้สะดวก ตุ๊พระในวัดก็จะเดินได้สะดวก ดังนั้นแล้วญาติโยม ป้อออกแม่ออกท่านไหนจะร่วมกั๋นทำบุญในก๋านเทลานวัดนะ หื้อมันยกระดับสูงขึ้น กั๋นจากน้ำตี้ไหลเข้ามาทางทิศเหนือของวัดบ้านมอญ ญาติโยมก็สามารถร่วมทำบุญกั๋นได้ ตารางวาละ 500 บาทเน่อ เจิญจวนญาติโยมป้อออกแม่ออกตังหลาย ติดต่อมาได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ ตุ๊เจ้าวัดบ้านมอญ หรือว่าใผจะเข้ามาทำบุญตี้วัดบ้านมอญนี่ก็ได้ โทรมาได้ 088-956-9266 088-956-9266 โทรศัพท์มาอู้มาจ๋า โทรศัพท์มาติดต่อสอบถามร่วมบุญกั๋นได้เน่อ ตี้วัดบ้านมอญสันกำแปงเจียงใหม่ 088-956-9266 088-956-9266 และขอฝากรายการสารธรรมคำสอนนี้ไว้กับบรรดาญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลายเป๋นประจ๋ำ ทุกๆ วันจันทร์ อังคาร พุธ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที เวลาดี 5 โมงแลง และสามารถติดตามรับฟังย้อนหลัง ผ่านทาง YouTube Channel ช่อง Konmuangaanthum Official เน่อ สามารถเข้าไปกดติดตามกดฮับฟังตวยกั๋นได้ วันนี้รายการสารธรรมคำสอนเวลาหมด หมดเวลาลงแถมแล้ว ญาติโยมสาธุชนตังหลายก้อยมาพบปะและก็ฮับฟังกั๋นใหม่ในวันต่อไป วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเน่อ มหาสุภะไจยะดิถี ขอปั๋นปอนดีเหมือนกั๋นถ้วนหน้า อายุวัณโณเจ้าเกียงกากอ้า จุ่งได้ตีฆาเพลิดแพล้ว สุขะพละบ่กล้ากาดแก้ว ปะแต่สิ่งอันดีงาม สาระกำสอนได้ฟังติดต๋าม สุขจื้นเจบานเหมือนกั๋นถ้วนหน้า เหมือนกั๋นถ้วนหน้า วันนี้อาตมาภาพจะขอนำเอารายการสารธรรมกำสอน จากลาบรรดาศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลายไปก่อนเน่อ แล้วมาพบปะกั๋นใหม่ในวันต่อไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยม สาธุชนต้านผู้ฟัง จุผู้จุคน จุต๋นจุองค์เน่อ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง